กระพงอย่างเดียวนะปลาอย่างอื่นก็ได้ ป
เป็นปลา
ลาทับทิมปลา อะไรปลานิลอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ครับเอาเท่าที่มีนะฮะ เท่าที่มี
บ้านใครมีปลาอะไรก็ทำปลาอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ ต้องใส่ตะไคร้ใบมะกรูด
ครับ
กระเทียม พริก
เรียบร้อยนะครับเป็นอันเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเสิร์ฟที่จานครับ และนี่ก็คือ เมนูอะไรครับอาม่า ปลาผัด
ปลาผัดพิโรธค่ะ
ปลาพาพิโรธ
พิโรธ
ดูสิโมโหถ้าทั้งจานแดงไปหมด
โอ้โห
ลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ
โมโหจริงๆนี่ท่านผู้ชม
โมโหจริงๆ
เดี๋ยว เราจะไปชิมในรสชาตินะครับเราจะเป็นตัวแทนให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ
ถ้าว่างๆอย่าลืม
ในการชิม
ปลาอะไรก็ทำได้นะคะแต่